สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ Teacher ชื่อ Teacher Jariporn Samorkhaeng นะคะ สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเนื้อหานะคะในหนังสือเทคโนโลยีนะคะวิทยาการคำนวณระดับชั้นนะคะประถมศึกษาปีที่ สี่ ก่อนอื่นนะคะ เราไปนะคะอ่าน conversation กันก่อนนะคะ First of all, it's time to conversation. Let's go เลยค่ะ Conversation นะคะ about myself.
About myself. My name is. My nickname is. My birthday is on. I am now years old. I live with my parents. I have one younger sister. My father is. My mother is. Every morning I get up at five thirty a m and get ready for school. My mother prepares breakfast for me. The school van comes to pick me up at six thirty a m.
โอเคนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ วันนี้เราจะเรียนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ การแก้ปัญหา ซึ่งนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะคะ มันจะประกอบไปด้วยนะคะ หัวข้อนะคะ หลักๆอีกสามหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา หัวข้อที่สอง ขั้นตอนการแก้ปัญหา หัวข้อที่สาม การออกแบบโปรแกรมแก้ปัญหา ในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนนะคะ ในหัวข้อนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรานะคะจะไปรับสมองกันก่อนนะคะ First of all นะคะ it's time to a brain break นะคะ โอเคค่ะ Take out your notebook and pen ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบนะคะ สมุดปากกาขึ้นมานะคะ เว็บ number one นะคะ ลับสมองข้อที่หนึ่งนะคะ การแก้ปัญหาหมายถึงข้อใดนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ หาสาเหตุของปัญหา ข้อสอง หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จนะคะ Brainwave number two การใช้เหตุผลหมายถึงข้อใดนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน ข้อที่สอง หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จนะคะ Teacher มีลับสมองให้นักเรียนสองข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกมาเลยนะคะว่าคำตอบแต่ละข้อนะคะ ตอบข้ออะไรนะคะ Teacher มีเวลาให้นักเรียนนะคะหนึ่งนาทีนะคะ You have one minute time up. Let's go เลยค่ะ โอเค Did you finish? โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะคะ Answer นะคะ number one นะคะ การแก้ปัญหานะคะ หมายถึงข้อใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองนะคะ หาวิธีการแก้ปัญหาจนสำเร็จนะคะ เพราะนะคะนักเรียนการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือกระบวนการมุ่งหาคำตอบและแนวทางแก้ปัญหาให้สำเร็จนะคะ Answer number two นะคะ การใช้เหตุผลหมายถึงข้อใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะคะ เพราะว่าการใช้เหตุผลนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ มันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ ออกมาเป็นลำดับขั้นนะคะทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนะคะ โดยแต่ละขั้นนะคะ จะต้องพิจารณาเงื่อนไขและเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ ความหมายนะคะของการแก้ปัญหาและเหตุผลนะคะ ซึ่งนะคะทำไมมันถึงต้องมีการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ แต่ละคนนะคะนักเรียนคะเราก็จะพบเจอปัญหานะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ และปัญหาต่างๆนะคะ อาจจะมาจากสิ่งรอบตัวนะคะ อาจจะเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ นักเรียนปัญหา ในตอนนี้นะคะนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของโรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะความหมายของการแก้ปัญหาคืออะไร การแก้ปัญหานะคะเป็นการค้นหาคำตอบ หาวิธีการแก้ปัญหา หรือทำงานให้สำเร็จ โดยเริ่มจากการกำหนดคำถามเกี่ยวกับปัญหานั้น ว่าเราจะแก้ไขปัญหา หรือทำงานนั้นให้สำเร็จได้อย่างไร ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะการให้เหตุผลนะคะ การให้เหตุผลนะคะเป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นนะคะ เราอาจจะมีการนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความ ซึ่งนะคะแสดงวิธีการแก้ไขปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นตอนทำให้มองเห็นมองเห็นนะคะวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างชัดเจนนะคะ สรุปนะคะนักเรียนในการเลือกใช้วิธีการแก้ไขปัญหานะคะทุกปัญหา นักเรียนควรพิจารณาเงื่อนไขให้ครบทุกกรณีสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหานั้น นักเรียนอาจจะนำเครื่องมือต่างๆนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะมาใช้ได้นะคะ อย่างเช่นนะคะวิธีการแก้ไข วิธีการแก้ปัญหาวิธีหนึ่งอาจจะดีสำหรับเพื่อน แต่อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยว teacher จะมีตัวอย่างให้เรียนดูนะคะ ทีนี้นะคะการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่เคยมีใครนะคะ ไม่เคยทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทีนี้นะคะ นักเรียนสังเกตข้างๆนะคะของตัวซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เขาก็จะมีวิธีการนะคะในการปรุงนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ มันวิธีแรกนะคะนักเรียนวิธีแรกนะคะก็คือการใส่นะคะน้ำในหม้อนะคะ วิธีแรกจะเป็นการต้มมาม่านะคะโดยการใช้เตาแก๊สนะคะ ในขั้นตอนนะคะวิธีที่หนึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะ วิธีที่สองนะคะนักเรียนก็คือการกดน้ำร้อนนะคะใส่ลงไปในบะหมี่เลยนะคะทีนี้นะคะนักเรียนสังเกตได้ว่าสองวิธีการที่เชิดยกตัวอย่างมานะคะมันจะมีแสดงอยู่ข้างนะคะอยู่บนซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกยี่ห้อเลยนะคะมันจะเป็นวิธีการบอกนะคะการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะทีนี้เรามาดูนะคะในการนะคะใช้นะคะตรรกะนะคะในการแก้ไขปัญหาของการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเราจะเขียนออกมาให้มันเป็นแผนงานได้อย่างไร ตัวอย่างนะคะ ก็คือการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ การปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เพื่อรับประทาน การแก้ไขปัญหานะคะ เราสามารถถ่ายทอดความคิดมาเป็นข้อความได้ดังนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะทำเป็นขั้นตอนนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการใส่น้ำร้อน การต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะ ใส่บะหมี่ลงไปในหม้อแล้วปิดฝา แล้วก็ต้มต่ออีกสองนาทีนะคะ วิธีที่สองก็คือการใช้กระติกน้ำร้อนนะคะ ก็คือการใส่น้ำนะคะ ลงไปในกระติก กระติกน้ำร้อนนะคะ ไฟฟ้า เสียบปลั๊กไฟ รอจนน้ำเดือดนะคะ นำบะหมี่นะคะ ใส่ชาม เทน้ำร้อน ปิดฝา แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สามนาทีนะคะ พอเราเขียนนะคะ นักเรียนออกมาเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ มันจะทำให้เรานะคะ มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ teacher มีคำถาม นักเรียนมีวิธีการนะคะ ปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวิธีใดบ้างนะคะ และวิธีการของนักเรียนมันดีอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนลองไปคิดดูนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ในสไลด์เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ในตัวอย่างนะคะ teacher จะกำหนดมานะคะ ก็คือเป็นการวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนลองคิดตาม teacher นะคะ ห้องเรียนที่นักเรียนนั่งอยู่นะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะรู้ว่ามันมีความยาวความกว้างนะคะ เท่าไหร่นะคะ หากเราต้องการวัดนะคะ เรานะคะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งถ้าเรานะคะใช้การประมาณด้วยสายตานะคะ มันก็จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ มากนะคะ ซึ่งในการวัดนะคะ เราจะต้องมีเครื่องมือนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้ผลของนะคะการวัดนะคะ ได้ผลที่ถูกต้องนะคะ โดยเครื่องมือสำหรับการวัดนะคะ นักเรียนก็จะมีหลากหลายวิธีนะคะ อย่างเช่นไม้บรรทัดสายวัดตลับเมตรนะคะ ที่เราสามารถนะคะใช้ในการวัดพื้นที่ห้องได้ แต่นะคะ การแก้ไขปัญหาที่ดีนะคะ นักเรียนค่ะ ก็คือการได้คำตอบที่รวดเร็วถูกต้องนะคะ และนะคะ ความคลาดเคลื่อนนะคะ น้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะเลือกใช้นะคะ เครื่องมืออะไรนะคะ ในการวัดนะคะ ความกว้างความยาวของห้องนะคะ ที่จะดีที่สุดนะคะนักเรียน ในการใช้นะคะ เครื่องมือวัดนะคะ ที่เชอร์ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะคะ สามตัวก็คือไม้บรรทัดสายวัดตลับเมตร เรามาดูนะคะว่าแต่ละเครื่องมือนะคะ มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเราใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัดเป็นระยะนะคะตามความยาวของไม้บรรทัดนะคะแล้วนำค่าที่ได้มารวมกันค่าวัดที่ได้นะคะอาจจะมีความผิดพลาดได้อย่างเช่นนะคะ หาก เราใช้นะคะสายวัดนะคะจะสามารถวัดได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าสายวัดนะคะหรือมันจะมีความยาวมากขึ้นนะคะสายวัดกับตลับเมตรนะคะมันจะมีความยาวนะคะที่มากกว่า ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็สามารถที่จะ วัดทีเดียวนะคะแล้วรู้ผลความความกว้างความยาวได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องนำนะคะตัวเลขมาบวกกันนะคะ นี่คือการเลือกใช้นะคะ การแก้ไขปัญหานะคะที่รวดเร็วนะคะแล้วก็มีความถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเกม โอ เอ็กซ์ เกมนี้ที่เชื่อเชื่อว่าไม่มีเด็กนักเรียนคนไหนที่ไม่เคยเล่นนะคะแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นเดี๋ยวเราจะ เล่นไปพร้อมๆกันค่ะ นะคะซึ่งนะคะเกมตัวนี้มันจะมีในหนังสือนะคะให้นักเรียนนะคะสามารถไปเล่นได้เดี๋ยวที่จะอธิบายการเล่นให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นเกมที่นะคะให้ผู้เล่นนะคะเขียนตารางขนาด สามคูณสาม บนกระดาษนะคะอย่างตัวอย่างที่ปรากฏนะคะบนหน้าจอเลยนะคะโดยนะคะมีผู้เล่นสองคน คนหนึ่งเขียน O นะคะอีกคนเขียน X นะคะลงในช่องของตารางที่ ไม่ซ้ำกันนะคะโดยสลับกันเขียนหากนะคะฝ่ายใดเขียนนะคะ O นะคะหรือ X นะคะติดกันสามตัวนะคะได้ก่อนนะคะฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะโอเคนะคะทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการนะคะว่าเราจะวิเคราะห์นะคะเกมตัวนี้ นะคะอย่างไรนะคะปัญหาก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เราชนะนะคะการเล่นเกมนี้นะคะหากเราต้องการชนะนะคะนักเรียนจะต้องเขียน O หรือ X นะคะให้เรียงต่อกันก่อนที่คู่แข่งจะทำได้ดังนั้นนะคะนักเรียนจะต้องคาดเดาสิ่งที่คู่แข่งของนักเรียนกำลังคิดอยู่ด้วยนะคะว่าเขาจะวางตำแหน่งตัว O หรือว่าตัว X ที่ตำแหน่งอะไร นะคะ เราไปดูนะคะในกิจกรรมนะคะที่ หนึ่งจุดสาม นะคะการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นะคะนักเรียนค่ะมันจะมีในหนังสือนะคะ ทีนี้นะคะวัตถุประสงค์นะคะของเกมนะคะก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาได้ง่ายได้อย่างง่ายนะคะ วัสดุนะคะ อุปกรณ์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือสมุดจดบันทึกนะคะ หรือว่าแบบฝึกหัดหนึ่งเล่มนะคะ ข้อที่สองก็คือปากกาหนึ่งด้ามนะคะ วิธีปฏิบัตินะคะ นักเรียนเล่นเกม โอ เอ็กซ์ กับเพื่อนนะคะ โดยครั้งแรกให้เพื่อนเริ่มเล่นก่อน และครั้งที่สองให้นักเรียนเป็นคนเริ่ม ทีนี้เรามาดูนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมีการสลับการเล่นระหว่างผู้เล่นคนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคะ คำถามนะคะ ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้จะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไร ข้อที่สองนะคะ ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ เป็นไปได้หรือไม่ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่มีผู้ชนะ ข้อที่สาม เกม โอ เอ็กซ์ สามารถเพิ่มช่องได้หรือไม่ และจะเพิ่มอย่างไร เรามาดูคำตอบกันค่ะ โอเค คำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไร คำตอบก็คือนะคะ ฝ่ายที่เริ่มเล่นก่อนได้เปรียบนะคะ เนื่องจากนะคะได้วางแผนก่อนนะคะ แต่ที่เชื่อว่ามันจะต้องมีการสลับผู้เล่นนะคะ สลับการเล่นนะคะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าคนที่เล่นก่อนนะคะ เขาสามารถที่จะเขียนตัวนะคะ ที่เขาได้หรือตัว O หรือตัว X นะคะ ลงในช่องไหนก่อนนะคะ และในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ เป็นไปได้หรือไม่ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่มีผู้ชนะ คำตอบนะคะ ก็คือเป็นไปได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ เกม โอ เอ็กซ์ สามารถเพิ่มช่องได้หรือไม่ และจะเพิ่มอย่างไร คำตอบนะคะ ก็คือเพิ่มได้นะคะ โดยการทำตาราง สี่คูณสี่ หรือ ห้าคูณห้า หรือเพิ่มจำนวนนะคะ ตามที่ต้องการได้นะคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ นักเรียนค่ะ มันมีอยู่ในหนังสือนะคะ โอเคค่ะ มาถึงนะคะ การนะคะ นักเรียนค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ It's time to นะคะ summarize the lesson นะคะ ก็คือการแก้ไขการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ในการแก้ปัญหาก็คือนะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้นะคะ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือจากประสบการณ์ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานั้น ผู้แก้ปัญหาจะคาดหวัง จะคาดหวังว่าให้ได้ผลลัพธ์นะคะ ให้ตรงตามเหตุผลที่อธิบายนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะ teacher มีโจทย์การบ้านให้นักเรียนนะคะ ไปลองทำนะคะ homework กันนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะนักเรียนค่ะสี่ข้อนะคะ ซึ่งในตัวแบบฝึกหัดนะคะ teacher ก็จะกำหนดสถานการณ์นะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ช่วยแก้ปัญหานะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร โดย teacher จะมี choice ให้นักเรียนเลือกนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะในหัวข้อนะคะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ teacher ฝากในเรื่องของตัว homework ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ